สวัสดีค่ะ พบกับบีมสาวลั๊วะ ตอนนี้บีมอยู่ที่ Airport Dental Clinic นะคะ เป็นสถานที่ที่บีมทำฟันนะคะ จัดฟันอยู่ ใครที่มีปัญหาเรื่องฟันหรือว่าอยากดูแลช่องปากอะไรต่างๆนะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ วันนี้บีมจะมาเปลี่ยนยางฟันเป็นสีชมพูนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายที่บีมจะมาเปลี่ยนยางฟันแล้วนะคะ เนื่องจากว่าบีมเดินทางใกล้มาถึงเส้นชัยของการจัดฟันแล้วนะคะสำหรับเดือนหน้าบีมจะต้องถอดเหล็กออกแล้วก็ใส่รีเทนเนอร์นะคะ จะบอกว่าเหตุผลของการทำฟันของบีมนะคะ เป็นความมั่นใจเนาะในการยิ้มอะไรของบีม แล้วก็ และอีกเหตุผลหลาย ๆ อย่างของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็มีปัญหาเรื่องของการขบเคี้ยวอาหารนะคะ ขบเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด เวลากลืนเข้าไปมันก็จะมีปัญหาต่อระบบขับถ่ายนะคะ หลายคนจะปวดท้องบ่อยนะคะ เนื่องจากว่าเคี้ยวอาหารได้ไม่ละเอียดอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บางคนฟันซ้อนฟันเกนะคะ มีปัญหาเรื่องของการดูแลได้ไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และมันส่งผลต่อ ความมั่นใจของเรานะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เวลาคุณหมอนัดทำฟันนะคะ พยายามมาให้ตรงเนาะ แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมามันมีปัญหาเรื่องของโควิด ก็เลยมาไม่ตรง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ